วันนี้เราอยู่กันในเกมปีนขึ้นบันไดแล้วโหนลงมาจาก zipline
เราจะต้องปีนบันไดข้างหลังนะเหรอ
ถูกต้องเลยทุกคน ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวจะให้ดูนี่คือตัวรอกที่เราจะต่อกับ zipline ด้านบนนะ จากนั้นพี่ฝนนำก่อนเลย
ให้พี่ฝนไปก่อนเหรอ
พอพี่ฝนปีนขึ้นไปถึงจุดจุดหนึ่งนะพี่ฝนก็เกาะรอกลงมาได้เลยนะ ทำไมไปช้าจัง
นี่ไงเราจะต้องเดินขึ้นบันไดไว้บันไดอย่างสูง
นั่นแหละพี่ฝนลงมาเลย
มาแล้วนี่เขาเรียกว่าสลิงต่างหากแน่ม้วนตีลังกาได้ด้วย
นั่นแหละนะภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า zipline พี่ฝน
ถ้าอย่างนั้นแล้วก็เราจะต้องเดินขึ้นบันไดไปสูงๆหน่อยนะนะ
ทุกครั้งที่เราโหนลงมาเราจะได้รับเงินตาม นี่ไงที่เขาขึ้นมาให้เนี่ยสิบห้าเหรียญสิบหกเหรียญเนี่ยตรงเนี้ย
จริงด้วยถ้าอย่างนั้นแล้วก็เราจะต้องไปสูงๆ
แล้วจะไปยังไงให้สูงๆรู้สึกว่าจะหมดแรงซะแล้วนะเนี่ย
พลังงานหมด
ถ้าพลังงานหมดแล้วก็โหนลงมาแบบนี้
ไปแล้ว
นี่ไงพี่เอกจะได้เงินมาอีกยี่สิบห้าเหรียญอ้าว
กระโดดได้ด้วย
เดี๋ยวก่อน กลับมาวิ่งขึ้นใหม่ซะอย่างนั้นเลย
กลับมาวิ่งขึ้นมาใหม่เหรอ
ใช่แล้วแต่ไม่เป็นไรถือว่าเป็นการเก็บเงินไปในตัว
มาแล้วเนี่ยพี่ฝนมาถึงเส้นชัยแล้ว
รอสักครู่หนึ่งก่อนนะพี่ฝนนะ รู้สึกว่าที่นี่เราจะต้องปีนขึ้นไปให้สูงถึงแปดสิบกิโลเมตรด้วยกัน
สูงมากเลยนะ
ตอนนี้ยังไม่ได้กิโลหนึ่งเลย น่าจะหมดแรงแล้วเดี๋ยวเพจจะต้องโหนสลิงลงมาแล้วนะ
เราจะต้องมีพละกำลังมากกว่านี้เราจะสามารถเดินขึ้นบันไดไปได้สูงสูง
เขาบอกว่าให้เรามาหาเพื่อนที่ตรงนี้ได้
เราสามารถเพิ่มเพื่อนได้อย่างนั้นเหรอ
ใช่แล้ว ห้าสิบเหรียญทอง
มาแล้วกะลูกกุ๊กกิ๊กจะมีเพื่อนคนใหม่ออกมาแล้ว
ของเพจได้คุณบันนี่มาเป็นเพื่อน
ดีใจด้วยนะคุณบันนี่มาแล้ว
อย่างเท่เลยว่าแต่ว่าคุณบันนี่อยู่ไหนอะ
คุณกระต่าย
ใช่คุณกระต่ายเดี๋ยวก่อนนะ อ๋อต้องเปิด ยู ไอ ขึ้นมาก่อนทุกคนแล้วก็
นี่ไง
คุณกระต่ายอยู่นี่ คุณกระต่ายจะคูณเงินให้เรา สองจุดสองห้า เท่า
เราจะได้ตังค์ขึ้นมาอย่างเยอะเลย
นั่นอะไรอ่ะ
เพื่อนพี่ฝนไงเป็นคุณปู
รู้สึกว่าจะอยู่ระดับ Legendary ซะด้วย
ใช่คุณปูนางฟ้า
เดี๋ยวก่อน พี่ฝนวิ่งตามมาติดๆแล้วทุกคน
พลังงานเยอะกว่า
แบบนี้นี่เอง เพจจะต้องรีบปีนขึ้นไปให้สูง
เดินขึ้นบันไดต่างหาก
ๆรับรางวัลได้อีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์
รับรางวัลมาแล้วคราวนี้เราก็จะมีพลังงานอย่างเยอะ
เพจได้ตังค์เจ็ดสิบแล้วไปก่อนนะ
ไปก่อนได้เลย
ไปแล้ว ลงมาถึงพื้นแล้วทุกคน
ผ่านไหม
เขาบอกว่าให้เปลี่ยนตัวรอกใหม่ ราคาหนึ่งร้อยเป็นล่มนะ
คราวนี้เปลี่ยนมาเป็นร่มอย่างนั้นเหรอ
ล่มชูชีพสีลุงอย่างเท่เลยพี่ฝน
โอ้โหเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวพี่ฝนจะต้องไปทำการซื้อบ้างดีกว่า
นี่นี่นี่ซื้อที่ร้านนี้เลย
ร่มชูชีพสวยจังเลย
ถ้าอย่างนั้นเพจจะวิ่งขึ้นไปก่อนนะ
เดี๋ยวพี่ฝนตามไป
รู้สึกว่าจะวิ่งเร็วขึ้นกว่าเดิมด้วยเนี่ย แล้วก็มีรางวัลมาให้รับแบบนี้ต้องรีบรับมาแล้ว
รับของรางวัลได้ตลอดเวลาเลยอย่างนั้นเหรอ
เขาจะมีเวลาขึ้นมาให้พี่เอกได้เขาเรียกว่าอะไรนะโกโพชั่น
ได้รับของรางวัลมาเหมือนกันเลยดีใจชะมัด
ใช่เลย นี่ไงเงินเพิ่มขึ้นต้องเยอะเลยเห็นเปล่า
จริงด้วยถ้าเงินเพิ่มขึ้นแบบนี้อยากจะรู้จังเลยว่าต่อไปเราจะได้ของขวัญอะไรมาใหม่
นี่ไงตอนโหนลงมาก็เป็นล่มแทนนี่ได้มาอีกสองร้อยห้าสิบเก้า
อย่างเท่เลยนั้นเนี่ย
ถ้าเป็นแบบนี้แล้วก็ เราจะเปลี่ยนอุปกรณ์ใหม่ได้หรือเปล่า
เปลี่ยนอุปกรณ์ใหม่อย่างนั้นเหรอ
ใช่เปลี่ยนอุปกรณ์ใหม่ เดี๋ยวดูราคาก่อน สามร้อยตังค์ไม่พอ
สามร้อยราคาแพงเหมือนกันถ้าอย่างนั้นเราจะต้องขึ้นบันไดไปใหม่
ใช่แต่ก่อนขึ้นบันไดไปเพกมาเพิ่มเพื่อนตรงนี้ดีกว่า
นี่ไงพี่ฝนก็มีเพื่อนมาเพิ่มเหมือนกัน
และจะต้องมีเพื่อนทั้งหมดสามคนนะ
มาแล้ว
ได้คุณเสือมา แล้วก็คนต่อไป ได้คุณเสือขาวมาทั้งคู่เลย
เดี๋ยวก่อนนะพี่ฝนยัง ยังเพิ่มเพื่อนไม่ได้แฮะตังค์ไม่พอ
ถ้าตังค์ไม่พอต้องขึ้นไปวิ่งบนบันไดใหม่พี่ฝน
ถ้าอย่างนั้นไปกันเลย
ก็ยังวิ่งเท่าเดิมอยู่นะแต่รู้สึกว่าได้เงินคูณเยอะขึ้นนะเนี่ย
เงินเพิ่มขึ้นอย่างเยอะไหมอ่ะ
เยอะสิเพราะเมื่อกี้ได้สองร้อยห้าสิบเก้าแต่ตอนนี้เพกได้ห้าร้อยเกือบหกร้อยแล้วนะ
หกร้อยเลยเหรอ
หกร้อยแล้วเจ็ดร้อยแล้วด้วย
วิ่งตามไม่ทันเลยตอนนี้พลังงานมากกว่าตั้งเยอะน่ะ
ตอนนี้ได้แปดร้อย เก้าร้อย
เราจะต้องลงไปรับตังค์แล้วขนสลิงลงไปเลย
เดี๋ยวก่อนได้พันหนึ่งลงแล้ว
ไปแล้วโอ้โหไปอย่างรวดเร็ว
เดี๋ยวเดี๋ยว ได้มาพันหนึ่งเลยพี่ฝน
จริงเหรอนี่ไงพี่ฝนก็มาแล้วเหมือนกัน
ถ้าเป็นแบบนี้นะก็จะต้องเปลี่ยนสลิงที่เป็นตัวลอกใหม่แล้วล่ะ อันนี้ สามารถ ซื้อล่มได้ด้วย
ล้มชายหาด
ล่มชายหาดสีขาวแดง
ล้มชายหาดแบบนี้เราจะบินได้หรือเปล่า
ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่รู้สึกว่าจะวิ่งเร็วขึ้นนะ
จริงด้วยแฮะพลังงานเพิ่มขึ้นด้วย
แถมวิ่งขึ้นมานี่น่าจะเกินชั้นที่หนึ่งแล้วนะเนี่ย ตอนนี้พวกเราวิ่งขึ้นมา ในชั้นสีเขียวแล้ว
ชั้นสีเขียวแล้วจริงด้วย
แถมได้ตังค์เกือบ สองพัน แล้วด้วยของเพกอะ เดี๋ยวก่อน
เส้นทางยังอีกยาวไกล
แรงหมด
หมดพลัง
งั้นไปก่อนนะ
<laughs> ไปก่อนได้เลยเดี๋ยวตามไป
รอบนี้ได้มา สองพัน กว่าเลย สบายละถ้าเราเปลี่ยนตัวลอกบ่อยๆเราก็จะ ขึ้นไปได้สูงขึ้นสินะ
ใช่ถ้าอย่างนั้น ไปซื้อใหม่เลย
ซื้อใหม่งั้นเหรอ
เหมือนกับว่าเราจะมีปีกเลยนะเนี่ย
นี่เป็นปีกนางฟ้าเหรอเนี่ย
ใช่เป็นปีกต่างหาก
งั้นไปกันเลยดีกว่า
ถ้าอย่างนั้นคราวนี้เราจะได้ตังค์อย่างเยอะแน่นอน
โอ้โห นี่วิ่งแบบสปีดเยอะมากพี่ฝน
วิ่งเร็วมากเลย
วิ่งขึ้นมาแค่ไม่กี่เปอร์เซ็นต์เองได้พันหนึ่งแล้วนะเนี่ย แล้วตอนนี้พวกเราก็กำลังวิ่งขึ้นมา ถ้าดูจากที่เห็นเนี่ยเพิ่งจะได้แค่ ข้างล่างของฐาน ทางซ้ายมือเท่านั้นเองนะ
จริงด้วยแฮะเรายังไปไม่ถึงครึ่งทาง
แปดสิบกิโลตอนนี้ก็น่าจะได้ประมาณสักแปดกิโลแล้ว
ถ้าอย่างนั้นตอนนี้เราจะต้องเก็บเงินก่อน
อ้าวพอเป็นปีกแล้วบินลงมาเลย
จริงด้วยนี่ไงเป็นปีกของจริงเลย
ถ้าอย่างนั้นเราจะต้องเพิ่มเพื่อนมาแล้ว ตอนนี้เพจจะเพิ่มเพื่อนอีกแบบหนึ่งขึ้นมา
มาแล้วเพื่อนคนใหม่
เป็นคุณหมี แล้วก็อีกคนนึงจะเป็นเพจได้ตัวระดับ secret มาเป็นคุณกวางพี่ฝน
เป็นกวางอย่างนั้นเหรอดีใจด้วยนะ
นี่เขามาจากเก้าสิบเก้าไนท์เปล่า
ไม่แน่ใจเหมือนกันน่าจะมากันคนละเกม
มาคนละเกมเหรอ พร้อมหรือยังพี่ฝน
พร้อมแล้วพร้อมแล้วตอนนี้พี่ฝนมีปีกแบบใหม่แล้วนะเน่เป็นเครื่องบินเลย
เป็นเครื่องบินเลยงั้นเหรอ
ใช่
งั้นต้องแข่งกันหน่อยแล้วแหละแบบนี้ ลองดูซิว่าซื้อได้หรือเปล่า
ไปไหนอ่ะ
ซื้อได้แค่รอก แล้วก็โดนัท
มีโดนัทอย่างนั้นเหรอ
อันถัดไปตังค์ไม่พอ
ตังค์ไม่พอถ้าอย่างนั้นไปเก็บตังค์ก่อน
ไปเก็บตังค์ก่อนเบรกจะวิ่งขึ้นไปด้วยโดนัท
เร็วเข้าเร็วเข้าเราจะได้บินกระโดดลงมาเลย
โอ้โหพี่ฝนพุ่งขึ้นไป ไม่ใช่วิ่งแล้วมั้งแบบนั้นน่ะ
ใช่ บินด้วยความเร็วสูง
แบบนี้ดีจังเลยนะ ถ้าเราเปลี่ยนรอกขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ย เราจะต้องขึ้นไปถึงแปดสิบกิโลเมตรได้อย่างง่ายดายแน่นอน
ตอนนี้เรายังไม่ถึงครึ่งทาง
ยังไม่ถึงครึ่งทาง แต่ว่าพี่ฝนขึ้นไปจนจนเกือบถึงยอดเสาแล้วนะ
ยังยังไม่ครึ่งทางเลยยังอยู่ที่ฐานเลย
สามสิบสองกิโลเมตรแล้วเพกยังสิบหกนิดๆอยู่เลย
เดี๋ยวก่อนนี่ไงตอนนี้มาถึงครึ่งทางแล้ว
พี่ฝนขึ้นไปถึงตัวฐานแล้ว
แต่ว่าพลังงานหมด
เพกก็ต้องลงไปแล้วเหมือนกัน ตอนนี้เพกขึ้นโดนัทลงมาแล้วโอ้
พลังงานหมดแล้ว
มีตังซื้อปีกแล้วนั่นอะไรนะ
นี่ไงปีกสายลุงอย่างเท่เลย
พอพี่เอกซื้อปีกนกได้พี่ฝนซื้อปีกสายลุงเลยเหรอ
ใช่คราวนี้เราจะไปได้ถึงเส้นชัยหรือเปล่า
เดี๋ยวก่อนทำ
มาแล้ว
ทำไมมาเร็วขนาดนั้น
มาแล้วมาแล้วแซงไปเลย
โอ้โห นี่วิ่งแซงกันเฉยเลย
ไปก่อนแล้วนะ
ปีกสายลุงท่าทางจะได้เยอะจริงๆด้วยนะเนี่ย
ใช่แต่ว่าพลังงานหมดเร็วชะมัด
พลังงานหมดเร็วก็ไม่เป็นไร วิ่งขึ้นไปได้ต้องขนาดนั้นแล้วนะ
ใช่วิ่งขึ้นไปได้อย่างสูงเลย
แต่ไม่เป็นไร ตอนนี้เดี๋ยวพี่เอกจะโหนสลิงลงมาแล้ว ได้เกือบสี่แสนเลยพี่ฝน
สี่แสนเลยเหรอ
ใช่แล้วได้เกือบสี่แสนจะลงเลยดีไหมเนี่ย
กระโดดลงมาเลยจะได้ไปแลกตังค์เปลี่ยนปีกอันใหม่
วิ่งให้ถึงห้าแสนเลยได้ไหม
ห้าแสนก็ได้นะแต่ตังค์พอหรือเปล่า
ไม่พอได้เท่านี้แหละ ไปแล้วบินลงมาแล้วทุกคน
พลังงานหมดพอดี
ได้มาทั้งหมดสี่แสนต้องเปลี่ยนปีกเปลี่ยนปีก นี่ปีกใหม่ปีกลุงแปดหมื่น
ใช่ปีกสายลุงราคาแปดหมื่นนะราคาแพงเหมือนกันนะ
เดี๋ยวก่อนนี่อะไรอ่ะ นี่บาเบลนี่นะ ไม่ได้แล้ว ได้แค่ดัมเบล
มาแล้ว โอ้โห พลังงานอย่างเยอะ แถมได้ตังค์เยอะด้วย
นี่ เดี๋ยวเคยดูนะ พลังงานจากการใช้ลอกดัมเบล โอ้โห
ดัมเบลอย่างนั้นเหรอ
วิ่งเร็วมากพี่ฝน นี่วิ่งเป็นเดอะแฟลชเลยเห็นเปล่า
วิ่งเร็วจริงๆด้วย
ตอนนี้เพจขึ้นมาอยู่ที่เกือบ สามสิบสอง กิโลเมตรแล้วนะ แล้วก็พลังงานยังไม่หมดด้วย
พลังงานตอนนี้มีอย่างเยอะ แถมขึ้นไปเร็วชะมัดเลยนะเนี่ยพี่เอกนะ
ขึ้นมาอยู่ที่ชั้นบอลลูนแล้วนะ
พี่ฝนตามไม่ทันเลย
เดี๋ยวก่อน เลย สี่สิบแปด กิโลเมตรแล้ว
แบบนี้เราจะสามารถไปถึงเส้นชัยได้หรือเปล่า
แต่ว่าพลังงานของเพจหมดแล้วนะ แต่ยังวิ่งต่อได้ด้วย
พลังงานหมดแล้ววิ่งต่อได้ อีกนิดเดียวก็จะถึงเส้นชัย ถ้าอย่างนั้นไปให้ถึงเส้นชัยเลยดีกว่า
ก็พยายามอยู่จะไปให้ถึงเส้นชัยเนี่ย แต่ยังไปไม่ถึงอะดิ
พี่ฝนกำลังตามไป
ได้ตังค์ หกแสนแปด หกแสนเก้า เจ็ดแสนแล้ว
แบบนี้ได้เป็นล้านอย่างแน่นอนแหละ
แต่ว่าอีกแค่นิดเดียวก็จะถึง แปดสิบ แล้วนะ ลองวิ่งไปเรื่อยๆดูดีกว่า เห็นแล้ว นี่ไงในที่สุดเราก็ปีนขึ้นมาถึงแล้วพี่ฝน
ไปถึงเส้นชัยแล้วเหรอ
ใช่ถึงเส้นชัยแล้ว เดี๋ยวรับถ้วยรางวัลก่อนดีกว่า
ดีใจด้วยนะ
ถึงแล้ว ได้รับถ้วยรางวัลได้ต้องสิบถ้วยแน่
พี่ฝนก็มาแล้วเหมือนกัน นี่ไง มาแล้วมาแล้ว
อยู่ไหนเนี่ย
กำลังปีนบันไดขึ้นไป
นั่นไงเห็นแล้ว
มาแล้วสำเร็จ
เอาพี่ฝนก็ใช้ดัมเบลเหมือนกันเหรอ
ใช่ ใช้ดัมเบลเหมือนกันพลังงานอย่างเยอะเลย
แบบนี้เราจะต้องเปลี่ยนแล้ว ถ้าเป็นดัมเบลขึ้นไปถึง อันอื่นก็ต้องขึ้นไปถึงสบายๆอยู่แล้วสินะ
ใช่
นี่ปีกราคา สามแสนหก แล้วก็
ปีกแบบใหม่
อะไรอ่ะ เดี๋ยวก่อน
โลกกัปตันอเมริกา
นี่เราเป็นกัปตันอเมริกากันเลยเหรอเนี่ย
ถ้าอย่างนั้นแล้วก็คราวนี้เราจะต้องไปได้ไกลแล้วก็ไปได้สูงกว่าเดิมแน่นอน
ใช่แล้ว โล่อย่างเท่เลยนะเนี่ย แล้วถ้าเพื่อนๆชื่นชอบคลิปของพวกเราแล้วล่ะก็
อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะจ๊ะ
วันนี้เพจกับพี่ฝนจะต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ
รักทุกคนนะจ๊ะ บ๊ายบาย
บุยบุย